ดีแลนครับมองกล้องพี่ด้วยหนึ่งสองสาม
อุ้ยมีตุ๊กตาตัวใหญ่ด้วย เห็นตุ๊กตาตัวใหญ่ไหม
อยากซื้อของเล่น โอเค ตัวนู้นนายเลือกชอบตัวผู้หญิง
เอากลับบ้านได้ไหม
ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับ ฮัลโหลครับ ไมค์หนึ่งสองสามไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองไมค์ก่อนฮะ เอ๊ะเสียงมันดังแล้ว แต่ว่าผมอาจจะไม่ค่อยได้ยิน ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ ฮะ เอาใหม่ฮะ ฮัลโหลครับ โอ้โอเค ก็ขอกราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ผมท็อปนภัสโชคจินดาชัยนะครับ ขอต้อนรับของเอ่อขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ CCOO Collaboration ใหม่นะครับ กับ Toy Story นั่นเองนะครับ ซึ่ง Toy Story เนี่ยก็เป็น โอ้โห ถือว่าเป็นหนังที่คลาสสิกมาก ๆ นะฮะ ในภาคแรกนี่ก็คือปี 1995 ตอนนั้นผมประมาณ 1 ขวบเท่านั้นเองนะครับ ก็มีโอกาสได้เติบโตขึ้นมาแล้วก็ดูตั้งแต่ 1 2 3 ไปจนถึง 4 เลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็อย่างล่าสุดก็มี Spin Off ซึ่งเป็นของ Buzz Lightyear ออกมาด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ย CCWO ของเรานะครับจะพาทุกคนย้อนกลับไปนะครับ ไปพบเจอกับความรู้สึกที่เราอาจจะได้ดูหนังเรื่องนี้เป็นครั้งแรก มีความประทับใจต่อหนังเรื่องนี้ ความรู้สึกที่เรามีต่อของเล่นเก่าๆ ที่เราเคยทิ้งมันเอาไว้ในอดีตนะครับ เราอาจจะวันนี้เนี่ยได้กลับไปนะฮะได้รับชมเสื้อผ้าจาก CCWO X Toy Story กลับบ้านไปอาจจะไปค้นเจอกับของเล่นที่ทุกคนเนี่ยเคยเล่นอยู่สมัยก่อน แล้วเกิดความรู้สึกอะไรบางอย่างกับมันนะครับผมซึ่งวัน
สวัสดีครับ ยินดีเอ่อผมในนามของแบรนด์ CCWO ขอขอบคุณผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติมาร่วมงาน เปิดตัวคอลเลกชันใหม่ล่าสุด ที่เราได้ร่วมกับบริษัทดิสนีย์โดยนำ character ของ Toy Story มาทำคอลเลกชันพิเศษในในคอนเซปต์ The Adventure Begins เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการร่วมมือกันในครั้งนี้ จะถูกใจแฟน ๆ ของ Toy Story และ CCWO ทุกคนขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือนะครับให้คุณกฤษสิงห์สัจเทศครับผม ขอบคุณคุณกฤษมากเจมี่ hi พี่แมทธิวสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เชิญครับเชิญครับ
Hi ดีแลน what's up brother
Hello
ดีแลนทำหน้างงเลยเป็น brother ได้ไงรุ่นลุงขนาดนี้แล้ว
Hello
พี่เดียสวัสดีครับ
Take a seat Take a seat Take a seat เดี๋ยวมีนั่งตรงนี้ไหม
หรือว่าเจมี่จะนั่งตักคุณแม่ดี เอานั่งตรงนี้แหละ อ๋อโอเค
ส่วนตัวเริ่มโตแล้วก็จะอย่างนี้แหละฮะ
โอเค สวัสดีนะครับพี่
แยกวงแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเมื่อวานเพิ่งเพิ่งเจอพี่แมทธิว
ครับผมใช่ครับ
เพราะว่าผมได้ดู ROV เอ่อ Grand Finals
นี่
เจออยู่ที่บ้านนะครับ ดูดูไลฟ์ที่บ้านพอดีเลย
เชียร์กันสนุกเลย
เชียร์กันมาเลยแล้วคนดูไลฟ์เยอะมาก 200,000กว่าคน
จริง โอ้โห
เยอะมากเลยครับพี่แมทธิว
บอกว่ามีแฟนเยอะมาก
ใช่ฮะ ส่วนพี่ลิเดียผมไม่ได้เจอน่าจะเกือบ 10 ปีได้แล้ว เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นพิธีกรอยู่ที่ Play Channel
ครับ
มันจะเป็นเอ่อเหมือน Satellite TV ของ GTS สมัยก่อน แล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยกับพี่ลิเดีย
โอเค โอ้สิบปีเลยเหรอว้าว
เกือบ 10 ปีที่แล้ว
สิบปียัง
ตอนนี้ยังเป็นสาวเลยเหรอ ตอนนั้นอ่ะ
ตอนนั้นตอนนี้ก็สาวครับพี่แมทธิว
ตอนนี้ก็สาวโอเคก็
แต่ตอนนั้นเนี่ยคือได้มีโอกาสได้พูดคุยกับพี่ๆศิลปินหลายท่านแล้วก็ต้องบอกว่าพี่ลิเดียเนี่ยเป็นแขกรับเชิญที่ผมแล้วก็พี่ๆทีมงานประทับใจในพี่ลิเดียมากที่สุดเลยเพราะว่าสวยแล้วก็
สาว อือหือ ครับ
professional มากๆโอ้โห
ครับ
ตรงต่อเวลาแล้วก็รักทุกคนรักพี่ลิเดียมากๆ fist bump หน่อยทีนั่น
คุณคุณเนี่ยนะ boom boom
Bam Bam
boom yeah
Can I call you brother
Can you call your brother Who's your brother
Dion.
D- Dion's his brother yeah
อ๋อเดี๋ยว
he could be a he could be a
โอเคถึงแม้ว่าผมจะแก่กว่าดีแลนประมาณสักสิบกว่าปีได้แต่อยากจะขอเรียกว่า brother ความประทับใจที่มีต่อ animation se- animation feature films นะครับ อย่าง Toy Story เนี่ย
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับพี่แมทธิว
ครับโอ้โห ต้องจริง ๆ แล้วพอกลับมาดูแล้วอ่ะ จริงๆก็คือมามาดูรุ่นหลังอ่ะดูกับลูกแต่ว่าเราแน่นอนเราดูตั้งตั้งแต่
ครับ
ตั้งแต่เราเด็ก
เด็กแล้วแหละแล้วไปดูวันที่นี่นะของของภาคแรกรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดประมาณ 1995
อืม หนึ่งเก้าเก้าห้าใช่ใช่ครับพี่แมทธิว
ประมาณนี้ใช่ไหม ตอนที่ผมแบบว่าไม่อยากจะบอกคือจบ high school เลยประมาณปีนั้นอ่ะ
ประมาณมปลาย
มัน
รุ่นรุ่นเลย
จบพอดี รุ่นนั้นเลยแหละแล้วก็ก็ก็ยังอยู่กับเราได้ถึงทุกวันนี้แล้วยังประมาณแล้วเราเคยดูมาตั้งแต่เด็ก
ครับ อืม
แล้วก็ลูกเราก็มาดูตามเออเออมันมันคุยกันรู้เรื่อง
อืม
แล้วเรารู้ว่ามันเป็น
ครับ
story ที่ที่ปลอดภัยด้วย เพราะมันเป็นเรื่องของ
ใช่
Family เรื่องของแบบ teamwork friendship การแก้ปัญ่
friendship ใช
หาอะไรต่างๆ มันมัน safe ดี เพราะฉะนั้นก็ก็ happy แน่นอนชอบนะ You like Toy Story
Yeah.
Yeah
Yeah Who's your favorite character Who's your favorite guy
ๆดีแลนดีแลนมี อ่า
Buzz Lightyear.
Buzz Lightyear มีหลายตัวเลยที่
Buzz right
ใช่ที่บ้านก็จะมีบัสละเอียอยู่ไม่แล้วก็
บ้าน มีหลายตัวเลย
อ๋อ
แล้วเอ่อเรื่องเนี้ยคือมันสอนให้เด็กๆกันรักของเล่นเหมือนกับคือที่เหมือนถ้าซื้อมาแล้วเล่นแล้วทิ้งทิ้งขว้างๆอะไรเงี้ยก็อาจ
ใช่ ครับ
อืม
จะไม่ดีใช่ไหมคะ
อืม
เด็กๆก็เหมือนพอดูเนี่ยก็โอ้ยจริงๆแล้วของเล่นมันมีชีวิตของเขานะอยากให้เรารักเขาอะไร
ครับ
ดูแลมันหน่อยนะดูแลหน่อยนะ
อย่างงี้ใช
จริงอุ้ย
่
อ้าวนี่ไงดูแลอย่างดีเลย
อุ้ย เดมี่
โยนซะก่อนเลย
you drop this อ่า you อ๋อ แต่ว่า you intention จะโยนหรือเปล่า
ขอบคุณหรือยังขอบคุณยังขอบคุณสวยๆสิลูก
เออ ขอบคุณค่ะ it's alright it's alright ค่ะเดมี่แต่
Because he's funny and he has a cowboy hat.
อ่า
It's a cowboy hat โอเคเอ
the cowboy hat of course
อเลยต้อง จะต้องซื้อมาให้ใส่หน่อยละ
เออ น่ารัก
Jimmy do you like do you like cowboy hats
No.
Nope okay
no I
หนูชอบตัวไหนอะลูก
I
Mermaid.
Mermaid ถ้า Mermaid ต้องต้องบอกคุณกฤษให้อีกสักคอลเลกชันละ
ขออีกคอลเลกชันหนึ่งนะคะอีกคอลเลกชัน
อีกสัก collaboration หนึ่ง
collab หน้า
หนึ่ง
นะฮะ but I I saw you in love with Jessie นะ
collab หน้า ไม่แต่ตัวนี้เขาเขาเลือกเองนะเขาชอบสีชมพู
ที่เขาที่เขาที่เขา ดึงมาเมื่อกี้เป็นเจสซี่เดมี่เขาชอบเจสซี่เขา
อ๋ออุ้ยเจสซี่ไปไหนแล้วเดี๋ยวหาเจสซี่ให้เดมี่ก่อน นี่ มาแล้วนี่ไง
นี่เดมี่ชอบคนนี้
อ๋อชอบเจสซี่โอเค
Demi you love Jessie right but she had but she had cowboy hat right
แล้วเจส จำชื่อไม่ได้
she's Jessie she's your friend now โอ้โอ้ต่อยต่อยเป็นเพื่อนรักเพื่อนร้าย
อ้าวไม่ไม่ต่อยไม่ เพื่อนเพื่อนรักกันเพื่อนรักเพื่อนรักไม่ต่อยครับไม่ต่อยครับไม่ต่อยครับซ้อม
ลูกสาวลูกสาวอะเจ้าของค่ายมวยอะ
โอ้ DNA ของมวยไทยมันส่งผ่านนะฮะ
มวยทุกวัน เดมี่เนไม่ต่อยกันคนชอบสบายๆแบบนี้อ่ะสเวตเตอร์ชิลๆแล้วแต่ลุคของตัวเองฮะแต่ว่าอ่าผมว่าผมเชื่อว่าใครมาที่นี่ก็ได้ของแน่นอนนะฮะยิ่งถ้าเกิดเป็นยุคผมหรือว่ายุคไหนก็แล้วแต่ที่ที่เคยดู
ใช่ ครับ
Toy Story มาบ้างแล้วพอเข้าใจเรื่องเรื่องราว
อืม
character ก็มาดูกันครับของดีเพียบเลยนะแวะมาชมกันครับ
ได้เลยครับพี่เดีย
และถ้าเกิดจะหาของขวัญให้เด็ก ๆ ก็ยิ่งง่ายเลยฮะ
โอ้ง่ายเลย
ง่ายมากๆเลย
เพราะว่าเดินเข้ามาเนี่ยฝั่ง kids นี่อยากลดอายุไปสัก 20 ปี แล้วไปใส่ของฝั่ง
ใช่
kids บ้าง
โอ้สนุกเลยอ่ะสนุกเลย
โอ้โหน่าจะช็อปกันมันเลยนะฮะ อ่ะ พี่เดียฝากด้วยฮะ
ค่ะก็ฮัลโหลฮัลโหลโอเคก็ก็เป็นคอลเลกชันที่ใส่ได้ทั้งครอบครัวนะคะ ของเดียยังโชคดีเดียยังไซส์เด็ก 150 เดียยังใส่ได้
อ๋อยังได้อยู่
เดี๋ยวไม่แน่จะไปช็อปหลังจาก
อุ้ยโกงอ่ะ
จริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปแย่งเด็กใส่ เดี๋ยวนี้ยังพอใส่ได้อยู่นะคะก็ก็เรียกว่ามันน่ารักทั้งทั้งคอลเลกชันทั้งของผู้ชายผู้หญิงแล้วก็ของเด็กๆเลยนะคะ
เออ
เชื่อว่าถ้ามาในร้านมาช้อปปิ้งเนี่ยก็จะต้องมีชอบหลายชิ้นเลยแหละเพราะว่ามันมันดีไซน์แต่ละอย่างเนี่ยก็มีมีครบอะมีทั้งเสื้อเป็นสเวตเตอร์ด้วย
ครับ อืม
มีเสื้อแบบเวลาร้อนก็ใส่เป็นแขนสั้นได้มีทั้งยีน
ครับ
มีทั้งแบบมีหลายอย่างมากที่ให้เลือกค่ะ ก็อยากให้มาดูคอลเลกชันน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ
อยากให้มาดูกันเลยทุกคนนะครับ โอ้โห แต่ว่าพอพี่ลิเดียพูดถึงโกงมากเลยนะ เพราะว่ายังสามารถใส่เสื้อของ Kids ได้อยู่ แล้วอันนี้มันมันรวมถึงพวก
มีให้เลือก
sneaker hype hype ด้วยอ่ะ
ใช่ใช่
เดีย
ใช่ไหมพี่ลิเดีย
ใช่ใช่ครับใช่
เดียเดียใส่ได้ เพราะว่าเดียเท้าสามสิบห้า
เฮ้ยตอนนี้ตอนนี้ลูกชายอ่ะใส่
อ๋อ
ลูกชายไซส์เดียวกันน่ะ
รองเท้าแม่ได้
สามสิบห้าเท่ากับพี่ลิเดียเลย
เท่ากันเลย
โอ้อย่างนี้เวลามีรองเท้าแบบว่าแบบ hypebeast sneaker แบบ hype hype คือแบ่งกันใส่ทั้ง
โอ้โห
ใส่ได้
ครอบครัวได้เลย
คุ้มเลยคุ้มเลย
โอ้